ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง จุดอ่อน จุดแข็ง มีความหูเบาเป็นจุดอ่อน แต่มีความกล้าหาญเป็นจุดแข็ง มีความมุทะลุเป็นจุดอ่อน แต่มีความซื่อสัตย์เป็นจุดแข็ง มีความรู้ต่ำเป็นจุดอ่อน แต่มีความอดทนเป็นจุดแข็ง มีความเชื่องช้าเป็นจุดอ่อน แต่มีความฉลาดเป็นจุดแข็ง มีความอวดดีเป็นจุดอ่อน แต่มีความตรงต่อเวลาเป็นจุดแข็ง มีความไม่รู้กาลเทศะเป็นจุดอ่อน